นี่ครับนะผมคนหนึ่งครับยกย่อง
ไปด้วยกัน ดี
นะเราช่วยกันอนุรักษ์นะครับความเป็นมาเป็นไปของการแสดงการเชิดสิงโตที่บรรพบุรุษเขาสร้างไว้
ดี พี่น้อง วัดอินทาราม สวามีตาม
นะครับเราเป็นเพียง
โชคดีมีชัยขอให้มีกำไร
นักแสดงคนหนึ่ง ทำยังไงที่จะสืบสาน
ความยอดพระอาจารย์แจกให้เยอะ
ให้ท่านผู้ชมได้ทราบ
ยอดภาพเพิ่มกับพื้นแจก
และได้รู้
คนละเส้นเลยใกล้จะหมดแล้ว
ประวัติ ในการแสดงแต่ละครั้ง
เดี๋ยวมองหน้าวันเก่งมองหน้าโคศก
นี่นะครับ ขอบคุณคนที่เขียนหัว
เลยไม่ต้องห่วงสตางค์แต่ละคนก็ได้เรื่องเลย
จะเป็นอาจารย์เล็กโตมอน จะเป็นอาจารย์โจ หลายๆท่านครับตอนนี้มีมากมาย
ได้สตางค์ได้กำไรเลย
นะครับแต่การผลิตหัว
มีกำไรเลย
จะเป็นทางด้านโจสุย นี่ครับหลายๆท่าน เอามาแล้วไอ้แปะตัวแสบ ไม่ธรรมดาแล้วบอกไว้ก่อน แปะว่ายังไง เอามึงหมุนตัวเลยว่า ผมเจอมันเล่นครั้งแรกที่ ปากคลองตลาดโอ้โห สมชายมันเล่นนะ แม่อ้าวสวัสดีครับเอาตบมือให้มันหน่อยมันงงหาคนดูไม่ถูกเอาชิดไหนเอาชิดนี้อ้าวสวัสดีครับ เอาละ เอาอีกทิศหนึ่ง เอาอีกทิศหนึ่งแล้ว สวัสดีครับ น่ะโล่งใจไปหน่อยไปอ่ะ ดู เดี๋ยวดูแป๊ะจะทำยังไง ดูท่าทางมัน แต่ นี่ถ้าเป็นภาษาบ้านผมเขาบอกกวนส้นตีนต้นๆเลยนะเนี่ยดูมันเดิน เด็กตัวแค่นี้มันเล่นขนาดนี้ผมไม่เจอมันเล่นที่ปากคลองตลาด ไปนั่งพากให้มันโอ้โห ความพิเรนของมันเยอะเหลือเกิน
สารที่จะมาถึงแล้ว
นะ วันนี้สมชายมึงคัดอย่างนี้เลยเหรอ เอา
ก็
โอ้โห ธรรมดาไม่เล่นมันก็แสบอยู่แล้วก็ดูมันเดินเอาแม่ ดู เดินไปดูไปว่ามึงตีกลองยังไงวะ โอ้โหหมุนข้างๆ
พี่น้องทุกท่านทุกคน
นี่ก็เป็นรูปแบบนะทางด้านการแสดง
เราให้
เราถือว่า
กันในมา
ฝึกไว้ครับตั้งแต่เด็กนะบางทีเด็กได้ดูการแสดงแต่ว่าอยากเล่น
ญาติโยมทั้งหลาย
แต่ถ้าผู้ใหญ่ไม่เปิดโอกาสให้ นะก็ไม่ได้ทำการแสดงเหมือนกันครับ
ทองเงินทองนะ
นะ สมัยก่อนนี่พอจะเล่นได้นะเขาบอกผู้ใหญ่ไม่เปิดให้ก็ไม่มีโอกาสได้เล่น
เดียวไม่ได้
เอาแล้วแปะ
ทีนี้ฝาน้ำมนต์มีกันขายเห็น
เอาละดู เอาเฮ้ยเอาโอ้โห แม่ ไม่มีปีนี้คุยแล้วมันเข้าไปแบบนี้เลยนะ
อยู่ในบาตรน้ำมนต์
สิงโตกำลังหลับอยู่ แปะเอ้ยแม่ นี่นะครับ นี่นะวันนี้แม่
ได้ปลุกเสกเครื่องไปมาเยือน
ทำการแสดงหยดย่อครับแม่
ก็ขอจีขอเชิญ
การแสดงแบบสิงโตตื่นนอนครับวันนี้ครับหัวโบราณโบราณ
เป็น
โขนปุกโปยเนี่ย
นี้ ท่าน
ถ้าสิงโตแบบนี้ถือว่ามีอายุมาก
นอกจากนั้นยังมีตักบาตรแล้วก็
นะขนก็ยาว นะหูตาก็ฝ้าฟาง
จะคิดใต้ต้นหูกวางโรงเรียน
นี่ครับแม่เอาเลย
ครูบาอาจารย์
แต่ถึงปลุกจนตื่นจนได้เลยนะ
เป็นการทำบุญเป็นบาป
นี่ ท่านชมทีมงานของลูกท้าวมหาพรหม
ทำส่วนเป็น ข้าพเจ้า
นี่ครับ
คงทำให้เกิด
ไล่แห่งตลาดถูกอีกคณะหนึ่ง
คุณต้องเทเวเราได้ ก็ขอให้จะได้พบทานครอบครัวเชื่อ
ขอบพระคุณครับคุณพิสันทุกพิจิตร
ว่า
และพระเดชพระคุณพระครูสุวิมลธรรมโสภิต นี่ครับแม่ออกมาแล้วเดี๋ยวดูครับ
ขอ
วันนี้เล่นอ่างใหญ่ๆครับเดี๋ยวดู จะเล่นอะไรครับวันนี้
อายุ
แต่ละคณะครับ
อายุวัฒโน
เดินทางมาโชว์ที่วัดอินทารามพรุ่งนี้เป็นหน้าที่ของคณะสิงโตลูกหลวงพ่อแพรครับค่ายท็อปไลน์มิวสิก
รับโยมโอยทอง
นี่ครับขอบคุณพี่อั๋นพี่สัน
จะได้
นี่ครับแม่ผู้อยู่เบื้องหลังเลย
หา
และทางด้านคุณบังครับแม่วันนี้มานั่งชมครับ
ภาวนาขาวไหว้ ตักสาธุรูปา
ดูครับรูปแบบทางด้านการเชิด
เว
แต่ละคณะครับนี่ผสมผสานทางด้านการตีกลอง
โอ
ความสวยงาม
บูชา
ก็แค่เราได้ยินเสียงกลอง
ที่
ความเป็นสิริมงคลครับ ของทางด้านการเชิดสิงโตนั้นมีมากมาย
ไทย
ตำนานมีเขา เล่าขานกัน
ความ
นะ
ทุก
ว่าสมัยในอดีตครับ การแสดงของประเทศไทยนั้นมีมาอย่างไร ทำให้พี่น้องครับแม่นี่ครับเจอแล้ว ดูที่ว่า สิงโตนั้นเจออะไรแม่ มันมีอ่างอยู่หนึ่งใบแม่เดินทาง หาที่ เขาเรียกหาอาหารกินอยู่ มาถึงก็เจอครับแม่ อ่างนี้มาขวางทางแม่ อยู่ด้านในว่าในอ่างมันมีอะไร วันนี้ครับ ท่านกำลังชมครับ ลูกท้าวมหาพรหมครับสมชายโนดงาม รูปแบบทางด้านการเชิดสิงโต นี่
อดีต ชาติ
มองลงมาครับแม่ใส่แข้งใส่ขา นี่ครับย้อนกลับมา
มีหลานสาว
ขึ้นหัวได้ดูกันแล้วว่าด้านหน้านั้น อะไรมันอยู่ในอ่าง นี่นะ ดูนี่ครับแม่มองซ้ายมองขวาอยากจะเข้าไปแต่ก็กลัวว่า
การก็
มันเป็นกลอุบาย
ดี
หรือว่าข้างในมันมีอะไรอยู่หรือเปล่า
ดี
นี่ครับแม่
ตัว
ขึ้นไปแล้วยืนขอบอ่างอ้าวแม่นี่ครับตบมือให้สักครั้งนะครับโอ้โห นี่แหละอ่างต้องผลิตให้ดีนะครั แม่ ทำไม่ดีนี่มีอ่างแตกได้ นี่นะครับโอ้โหโบราณเขาเล่นกันแบบนี้ นี่ครับอ่างใหญ่ๆครับโดดค่อมๆแม่ยืนมองปากอ่างครับดูว่า แม่ อยากจะกินก็อยากจะกินครับแม่ก็กลัว ใครจะทำลายหรือเปล่า ซ้ายขวานี่แม่ นี่ครับเป็นคนอุบายหรือเปล่าเอาแล้วครับแม่ตรวจแม่
ประสงค์พุทธชิน
ไปหมดแล้วครับตอนนี้แม่
มี
นี่ครับ
พ่อ
โอ้โห
นำบารมีหลวงพ่อพุทธชินวร
เอาแล้วครับโอ้โห นี่ครับแม่กินผักเขาด้วย
รักษาฝอเอรัง รักษาเทวดาคุ้มครองเทวดายุวันโนสุโข
นี่ครับ
ที่ได้นำดอกไม้ธูปเทียนทองในคราวนี้
เอาแล้วนี่แหละครับ
ญาติโยมมาแล้วก็ไปรับ
เขาบอกว่าการเชิดสิงโต แต่ต้องมีการกินผัก
ศาลา
กินส้มหรือว่ากินน้ำปูนการที่สิงโตอยู่บนภูผาเราเห็นจากการแสดงบนเสาไม้กระบอก เขาบอกว่ามองลงกินผลหมากรากไม้ ตำราจีนเขาบอกว่า หมายถึงความอุดมสมบูรณ์ที่เกิดณสถานที่แห่งนั้น
ไป
นะเขาบอกคนจีนที่หมู่บ้านแต่ละหมู่บ้านครับจะทำการค้าขาย นะมีความเจริญเขาบอกพืชพันธุ์ธัญญาหาร มีความอุดมสมบูรณ์นะสิงโตก็จะแอบลงมานะหาพืชพันธุ์ธัญญาหารได้กินนะจึงได้ใช้เป็นตำราในการแสดงการเชิดสิงโตเพื่อสร้างความเป็นมงคล นะเขาบอกค้าขายเราจะได้เจริญรุ่งเรืองหมายถึงความอุดมสมบูรณ์
ที่สันนิษฐาน ที่อาจไม่ได้ก็ถวายพระเมตตา
เอาแล้วครับตอนนี้ไม่ธรรมดาแล้ว
ลอยฟ้า
นี่ครับขอเสียงปรบมือให้นักแสดงครับสมชาย
เทียน
มาแล้วนี่แหละเสียงจริงตัวจริงครับ แหม ตั้งไว้หนึ่งขวดแบบนี้อ้าวอาจารย์พันบอกโอ้ทนไม่ได้ คุณต้องโดนแบบนี้ดิขอเสียงปรบมือให้อาจารย์พันครับวางไว้500ไม่ได้วางบนนะทับล่างด้วย เอาแล้วครับ อายุเป็นเพียงตัวเลขครับนี่ครับ
เจริญพร
บอกการแสดงการเชิดสิงโตกินเหล้า ผมบอกครับ การแสดงที่ เป็นเอกลักษณ์ของประเทศไทยนะเขาบอกแต่ละคณะครับต้องมีความโดดเด่นนักแสดงคนที่เชิดต้องมีฝีไม้ลายมือต้องดูให้ดีครับ นะ
รั่วไหล
ในการแสดงการเชิด ลีลาและท่าทางบอกแล้วครับ
เรา
สมชายไม่ธรรมดาครับนี่แหละครับ
เงินทอง
อายุเป็นเพียงตัวเลขสืบสานอนุรักษ์ตำนานสิงโตไทยชั่วลูกชั่วหลาน
ที่จะได้
ตอนนี้มีลูกมีหลานมีเหลนอีกแล้ว สืบกันต่อไปครับ ไม่ธรรมดา
อยาก
ข่าวดีครับฟังสักนิดหนึ่ง
เป่าต้องข้าม
คนเชิดหัวสมชายครับพ่อตาลูกเขยตีกลองครับต้องลูกเขยเลย ไอ้ จับตกละมึงโอ้โห เอาละ ของตั้งนาน นี่แหละครับแม่เขาต้องการกินเหล้าเลยบ่งบอกครับเป็นการเฉลิมฉลองไปที่ไหนแล้วบ้านเมืองมีแต่ความอุดมสมบูรณ์
ส่วนหนึ่งที่สี่ก็
นะสิงโตได้เผลอ
ทำการค้าขาย
ดื่มน้ำอมฤต
ก็ รู้จักแบ่ง
นี่ครับแม่
สัดส่วน
มองสิว่า
มีโยม
นะ นี่มันน้ำอะไรค่อยๆค่อยๆ
รับลงจิตนาจดพร
แต่สิงโตหารู้ไหมว่าน้ำนั้นเป็น
สงสัยจะเป็นพ่อค้าแม่ขาย
อมฤตหรือว่าเหล้า
และมาจดพร
นึกว่าเป็นน้ำเปล่า
มากับสามีคุณครูตากัลยาณที่รัก
เอาละเดี๋ยวดูครับ นี่ครับ บอกแล้วครับวันนี้แสดงเองครับสมชายหนวดงาม
ผู้รักเมตตาดวงตามาในจังหวะ
นี่ครับเขาบอกรูปแบบทำการแสดงเขาบอกการแสดงการเชิดสิงโตกินเหล้า
21:20 ไป ป่ายางก็ไม่พ้นหน้าเขตนาฬิกาก็ไม่
เขาจะ ทำการแสดง
ไกล
ให้กับผู้หลักผู้ใหญ่
รถเมล์ ไฟก็วิ่งไปตามเวลา
นี่ครับได้ชมเพื่อความเป็นสิริมงคลเพราะมันมีการอวยพร
นะจ๊ะ สักหน่อยหนึ่งก็จะถึงสี่
อยู่ในบทความนี้ด้วย
ท้ายรายการโดย
นี่ครับ นะเอาแล้วโอ้โหกินทั้งขวดเอาโยนขวา
ผู้ช่วยเจ้าวาด
อ่ะตบมือให้มันหน่อยมันโยนขวาแล้ว
วัด
โอ้โห
อินทาราม
เหรอ
เขาเรียกว่า
โอ้ คนข้างหลังเชียร์น่าดูเลยไหมพี่บัง สัก1,000ไหม
เฉลิมชัย
ออกให้แล้ว
ก็
500
แล้วก็
อาจารย์พันปู่ใหญ่บอกเจ๊บอกครูฝาก500ก่อนแล้วเว้ยเดี๋ยวก่อน
ก็เลยเปลี่ยน
อย่าลืมเอาเลยเว้ยเอาเลยเว้ยเกือบแล้วเกือบครึ่งขวดอ้าวขอเสียงปรบมือแล้วครับอ้าวนี่ละเอาไปการครึ่งขวดพอ อ้าวให้ทุกคนมีแต่ความมั่งมีสีสุขร่ำรวยเงินทอง แต่ ตบมือสิงโตนะครับร่ำรวยทุกคนเลยนี่ครับนะเอาละเอาละเอาละ เอาละ แม่ คิดว่าเป็นน้ำอะไรอีกอะไรอีกยังไม่พอเดี๋ยว อีก500ตบมือให้เยอะอะไร1,000โอ้โห พี่พันเมื่อกี้500แค่หรอให้1,000เลย โอ้โหเอาเลยสมชายมึงครึ่งขวดไปแล้วเลย ค่อยๆค่อยๆเอาละนี่แหละครับรูปแบบการแสดงที่ในอดีตเขาสร้างไว้เอาละ เป็นงานแต่ละงานนี่บางทีได้หาดูยากเอาละครับแม่ เมื่อพญาราช ศรษฐี
และ
ได้ดื่มน้ำเข้าไปแต่หารู้ไหมว่าน้ำนั้นเป็นน้ำอมฤต
ศึกษา ญาติ ความเป็น
นะ จึงได้เกิดอาการมึนเมาครับแม่
ญาติ
คนเรากินเข้าไปตะครึ่งขวดแบบนี้ไม่เมาให้มันรู้ไปเอา
น้อง หลวงพ่อเทสุภาลูกเกตเจ้าหลวงพระเกียรติเป็นเก่า
นี่นะครับ นิยมในการแสดงแบบนี้เพื่อเป็นการแสดงให้ผู้หลักผู้ใหญ่
ทำ
ผู้มีบุญบารมี
เราแรก
นะครับได้ชมกัน
เพราะสมควร
นี่คือตำนานอย่างหนึ่งที่
ได้เป็นองค์การเจ้าอาวาส
ได้บันทึกไว้ นี่นะครับแหม
เทศ
เขาบอกว่าการแสดงครับวันนี้สมชายงัดไม้นี้มาเล่นเลยเอาละโอ้ เอาอีกสักหน่อยไหม เอาละ หมดไปครึ่งขวดแล้วมัน
อาศัยบารมีธรรมญาติโยม
เห็นแบงค์พันอยู่เรียบหลีเรียบหลีเอาละ
และได้มีโอกาสศึกษาเราเรียน
เอาอีกหน่อย เอ้ย
จนปัจจุบันแล้ว
โอ้โห ครึ่งขวดไปแล้วนะหัวหน้า
ก็ ทำคำสอน
เดี๋ยวต่อทัวร์นะ
ไม่ว่าจะเป็นทาง
ค่อยๆค่อยๆ
ทางคำบอก
เอาแล้วเว้ย
ที่
แบงค์พันปิวแล้วเว้ยกูไม่รู้นะเว้ย
สอนทางไป ให้ญาติโยมที่ได้ให้
ดูให้ดี
ผู้มีบุญ
อาจารย์พันผู้ใหญ่เจ๊บอกแม่กูเปิด 500
ส่งเข้าตามขา เรียกปัจจัย
เฮียหลอตลาดภูมิโตเปิด1,000 เลยวันนี้โอ้โห
บารมีพระสงฆ์องค์เณรอาศัยญาติโยม
นี่นะครับ ขอบพระคุณผู้ใหญ่ใจดีครับวันนี้
สา โยมทั้งหมด
เราทำการแสดงมิได้ทำการแข่งขันกันแต่ละค่ำคืน
โยม ลูกพระลูกเณรก็
เขาบอกเพื่อเป็นการอนุรักษ์ตำนานสิงโตไทยไว้ให้ลูกหลานได้สืบต่อเอาละเฮ้ยโอ้โห
โยม จึงจะ
เอาละมันจะกินหมดขวดหรือยังไงนะเอาหัวแรงไม่ขึ้นแล้ว เอา นี่นะครับแม่ โอ้โห เอาละเฮ้ยแม่ นึกว่าน้ำเปล่าที่ไหนได้ เป็นน้ำเหล้าดีๆนี่เอง
จบ
เอาละเหมือนคนเรา
เท่าไหร่ ก็ต้อง
เวลากินเข้าไปแล้วคอไม่อยากจะขึ้นเลยแต่กระดกทีไรนะแหม
ด้วยกำลังคณะ โดยเฉพาะก็พระเดชพระคุณ
หัวมันจะต่ำลงมาตลอด เอาละ
เจ้าอาวาส
เอาละตั้งสมาธิ
มนต์นะครับหลวง
ค่อยๆค่อยๆนะ ระวังนะแม่
แก้ไขกันต่อไป
เกาะมันเล้าใจขึ้นมาแล้วแต่
จะ มาเป็น
สิงโตมันยังอ่อนเปรี้ยเพลียแรงมันยังเมาอยู่เลยเฮ้
มากันกันเก้าท่าน
ย คนดูเยอะแยะ
โดยประมาณม.5 ม.6 ได้
ตกลงมึงเมาจริงเปล่าวะเนี่ยชาย
ษา
ครึ่งขวด
เทศ
เอา
ได้ทรงกรุณา
ค่อยๆ
บัณฑิต
เอา
ได้ช่วย
เฮ้ย
แม่
เฮ้ย
ญาติ
จะเอาหมดขวดเลยไงนะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยค่อยๆค่อยๆ
ไม่บอก
มึงเกรงใจเฮียหล่อมั่งเฮ้ย
สาม
เฮ้ยผมว่าแล้วขวด
เรื่อง
เฮ้ยหมดขวดแล้ว เฮ้ย อ้าวโอ้โห ระวังด้วยลูกระวังระวัง
ทำ
แม่ ค่อยๆเอาผมบอกแล้วหมดขวด อ้าว โอ้โห ค่อยๆค่อยๆไม่ต้องรีบใจเย็นใจเย็น
การ พร
เอาละหมดขวดไปละ
ขอ อายุวัน
เมื่อกี้ก็หัวเงยไม่ขึ้นไปแล้วตอนนี้เอา เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหขาชี้ฟ้าเลยเว้ยเฮ้ย
จะ ร่ำรวยเสรีมั่งมีสีสุข
นี่แหละ
เฮงตลอดปีใหม่เฮงตลอดชาติเลย
แม่ ดูครับ เอาละเอาละเอาละนี่ครับ
อายุวันโนสุโขพลัง
เขาบอกการเชิดสิงโตกินเหล้า
พี่น้องวัดราวัดชุมชนรักษาทางวัด
ท่านต้องเรียนรู้เยอะๆ นะครับบรมครูเขาสอนกันไว้แต่ท่านมีโอกาสได้เรียนหรือเปล่า
คอย โยม
นะ
จ๋าขอเจริญพร
นี่ สมัยก่อนโบราณโบราณครับ
ในข้าวเป็น
เอาละ
โตน้ำพุทธมนต์
ไหลแข้งไหลขาเฮ้ยโอ้โห
ก็ สาย
นี่นะครับ
โดยมี
บางท่านดูเคยดูบ้างไม่เคยดูบ้าง
เป็นผู้ทำหน้าที่
นะ พยายามมาวิพากษ์วิจารณ์เอาเลยเว้ยเฮ้ยแบงค์ไปแล้วเว้ยเฮ้ยเอาแล้วเว้ยไปตรงไหนกูไม่รู้นะเว้ยเฮ้ย
กราบเอาน้ำพุทธมนต์แห่งปู่ อินทาราม ก็ขอเจริญพร เอาน้ำพุทธมนต์
หยิบมาวางไว้ตรงกลางเหมือนเดิม เอาละเอาละเอาละ
พร้อมกับ
เอาละเว้ยเฮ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 ้ย เฮ้ยเมาแล้วเว้ยเฮ้ยระวังเดี๋ยวแบงค์หายกูไม่รู้นะเว้ยเฮ้ยเฮ้ย
การ
ไหวไหมเนี่ย
สีขาว
ไหวไหมเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยแบงค์อยู่ตรงนั้นแล้วแหละ
สี
ไปค่อยค่อยค่อยไอ้แม่ งวงเงียงวงเงียอ้าวแม่แต่สายตามึงนี่จับจ้องอยู่กับแบงค์ตลอดเลยนะ
เราก็ได้ เป็นความ
มึงกลัวมันจะเปลี่ยนแบงค์หรือไงเฮ้ยเอาเฮ้ยอยู่ตรงไหนอ้าวแม่ นี่คือหลักที่ถูกต้อง
ภาษาจีนการแพทย์
คุณจะเล่นอะไรก็แล้วแต่
ตังเกียวเปเกียวก็ขอเจริญ
คุณจะกินส้มกินผักอะไรก็แล้วแต่ แต่สายตาของคุณต้องอยู่ตรงนั้นนี่นะครับ
ใจของ สาธุ
เมื่อกี้ผมบอกแล้วจะมองแบงค์เขาจะมองแบงค์อยู่ตลอด
ร่วมด้วยช่วยกัน
นะเวลาคณะกรรมการตัดสินสมัยก่อนเขาจะมองเขาบอกอยู่ที่สายตาของสิงโต
ที่มากับคุณพ่อมากับลูกสองท่านด้วยกัน
ต้องมองให้ดี
มาเลสีตังหยอดลงตู้
เอาแล้วเว้ย เอาแล้วเว้ย ความพยายามของมึงข้ามไปแล้วเอาเอาเฮ้ยคายทำไมอีกอ่ะ
ตังมาเลตังใส่ตู้ มา สัพพะ ตังลูกพุทโธธัมโมสังโฆ
นี่นะ แม่ เอาเอามีเล่นอีกแล้ว
เป็นดังขาวดำดอกบัวบรรจบทอง
เล่นแล้วมึงดูอายุเพิ่งนะชาย
หัว
กูกลัวมึงจะเป็นลม
ตั้งจิตจำนงใส่บาตรพระสงฆ์ก็ย่อมข้ามทาน
นะ เมื่อคืนก็เหมือนกัน ไอ้เป้มันเอาคนแก่มันทรมานเป็นแถวเลยเมื่อคืน
ใส่หลวงพ่อพระครูศรีโกมารับกำไรเอามานี่หลาน
ผ่านไปเอาละเอาละมึงเล่นอีกแล้วกูรู้แล้วเอา
มารับกำไรมานี่
เอา ดูนี่นะครับ
สองหลานสองเส้น
เอาละเอาละเอาละ
ใส่ ในบ้าน
โอ้โห กินเข้าไปได้ยังไง เอาเอาเอาแม่ นี่ครับหัวหน้าคณะสมชายหนวดงามของแท้ นี่แหละครับแม่ เปิดมาให้กับสมชายหนวดงามครับลูกท้าวมหาพรหม นี่นะครับ ขอบคุณเฮียหลอตลาดภูโฟโต้แม่พระเดชพระคุณพระคุณสุนทรธรรมโสภิตและ
ขอ
ทางด้านอาจารย์พันธุ์ผู้ใหญ่ครับเจ๊ใหญ่ของผมนี่ครับแม่ เขาบอกการแสดงแบบนี้
เจริญพร
เป็นการคารวะผู้หลักผู้ใหญ่ครับในการแสดงเพื่อความเป็นสิริมงคล
มา
แต่ละสถานที่ครับที่เราไปทำการแสดง